อ้าวซับเบอร์ พ่อแม่พี่น้อง มันเดี๋ยวจับจับ โอ้ถ่ายจับจับหน่อยอันนี้กลุ่มสตรี ถ่ายจับจับ รีวิว ถ่ายจับจับ ถ่ายบริเวณวัด บริเวณต้นโพบริเวณนี่ถ่าย พระ
จัดการ จัดการดองเลยเนี่ย ไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดด้วย
ทำได้
กี่โมงแล้ววะ
แค่ยัง 8 7:30
เออ10 โมงครึ่ง
โอ้ระฆังน้อยซื้อมาถวายหนาหักเขาไว้เนาะ
ฮะ
กระทันรัดดีไว้กระระฆังสิ เอาไปห้อยคอควายไว้ไหวเอาบ่ไหวด้วยนี่
ยอดตายแล้วโย
<laughs> โอ้สุโขปุญญัสสะ หลวงพ่อทำใจอยากได้อย่างอธิษฐานแล้ว อยากได้เมียก็อธิษฐานเอาเลยเด้อ
เออเขาขอละเออ
ทิศวันนี่ ขอให้ดี
เพิ่นให้อยู่เพิ่นว่าเออ
ขอ ขอให้ได้เมียเด้ ถ้าบ่ได้เมียบ่มีคนที่ปรึกษาบ่มีอย่างนี้มันบ่ได้ <laughs> บ่ครบ32เลย
ขอวันเท่านี้แหละ
เออ
รุ่งเรืองเรื่อย
ขอให้เจริญรุ่งเรือง <laughs> วัด หลวงพ่อทำใจ เดี๋ยวจะไปรีวิววิหาร หลวงพ่อหนุ่ยเด้อ อันนี้ วิหารหลวงพ่อหนุ่ย หลวงพ่อสุวรรณสลา พิรักษ์ หรือหลวงพ่อหนุ่ยเขานี่แหละ หลวงพ่อหนุ่ยอภินุ่มปโล หลวงพ่อหนุ่ยอภินุ่มปโล วัดสนา ขอทำใจ นานๆที่ได้มารีวิววัด บ้านเฮาสักทีหนึ่ง วัดสนา วัดตะพังทองสนา โอ้มวนซืนโฮเซลกลับแล้วบอกมวนซืนโฮเซลนี่ หอระฆัง กุฏิหลวงพ่อหนุ่ยศาลา อลังการงานสร้าง ไป ไลฟ์สด ไลฟ์สด โอ้ เออ เป็นเอากระสอบปุ๋ยมานำ มาที่ได้ใส่กระสอบปุ๋ย
ฟ้าบ่ทัน
ฟ้าบ่ทันดิ <laughs> โอ้ ศาลา ปฏิบัติธรรม บ่แม่นศาลาธรรมสังเวช ศาลาการเปรียญ วัดสระนา โอเค ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกัน สวัสดีพี่น้อง